ครับวันนี้จะมาแนะนำการย้ายข้อมูลจากเครื่องเก่าเข้าเครื่องใหม่กันนะครับ เราจะย้ายพวกเฟซพวก Line แล้วก็ข้อมูลในตัวเครื่องทั้งหมดนะครับเข้าเครื่องใหม่เลย วิธีการทำยังไงมาดูกัน ขั้นแรกเลยนะครับ เครื่องใหม่ให้ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับ ตอนนี้เครื่องใหม่ที่ผมกำลังกดตัวนี้เป็น A535G นะครับ ยังไม่มีซิมนะ เพราะว่าบางท่านถามว่าเครื่องใหม่ต้องมีซิมไหมยังไม่มีซิมก็ได้นะครับ ส่วนเครื่องเก่าเป็น Oppo A9 2020 นะ โอเค หลังจากเราใส่ Wi-Fi เครื่องใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่เมลตัวเดียวกันนะครับ เนี่ยให้เราดูเมลของเราก่อนที่เครื่องเก่านะครับ จากนั้นก็ทำการใส่ในเครื่องใหม่เข้าไป ถ้าจำไม่ได้ก็กดเข้า Play Store นะครับ ดูรูปโปรไฟล์เมื่อสักครู่นี้ที่ผมกดให้ดูนะครับ เราจะเห็นชื่อ บัญชี Google ของเรานะครับ เราก็ใส่เมลตัวเดียวกันนะครับ การใส่เมลตัวเดียวกันมันมีประโยชน์ยังไง ก็คือเวลาเราเข้าเฟซหรือ พวก แอปอะไรก็แล้วแต่ที่มันถูกบันทึกไว้ในเมลนะครับ พวกรหัสผ่านเนี่ยมันจะสามารถเข้าได้ง่ายเลยนะครับ เพราะว่ามันจะดึงบัญชีมาจาก Google นะครับทำให้เราสามารถเข้าบัญชีใหม่ได้ง่ายๆโอเค หลังจากเราใส่บัญชีใหม่เข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เราจะทำการย้ายเฟซย้ายไลน์ก่อนนะ แล้วค่อยจะไปย้ายข้อมูล นะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการย้ายไลน์ก่อนนะครับ ก็ทำการโหลดแอปไลน์ในเครื่องใหม่เลย นะครับ ส่วนเครื่องเก่าก็ปล่อยไว้ก่อน พอดีเครื่องยังไม่ได้โหลดแอปไว้รอนะครับ เราก็ทำการโหลดเลย นะครับ ทีนี้เรามาดูที่เครื่องเก่าครับทีนี้ เครื่องเก่าเราจะต้องเตรียมพร้อมยังไงในการที่เราจะย้ายไลน์เนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่เตรียมความพร้อมนะครับข้อมูลประวัติการแชทหรือ อะไรต่างๆในไลน์เก่าเนี่ยมันจะไม่โชว์มันจะไม่กลับมานะ ทีนี้เราจะเข้าในไลน์เก่าก่อนนะครับ เราจะไปทำการเตรียมความพร้อมวิธีการทำยังไงไปที่ไลน์นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้ท่านไปที่หน้าแรกนะหน้า Home นะครับ จากนั้นท่านจะเห็นตรงนี้ด้านบนมันจะมีรูปเฟืองเห็นไหมกดเข้าไปเป็นการตั้งค่าของไลน์ครับ ให้เรากดเข้าที่บัญชีครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรากำหนดเบอร์โทรลงไปนะ เบอร์โทรที่เราจะใช้ในการใช้งานนะครับ แล้วก็อีเมลนะครับอีเมลใส่เรียบร้อย แล้วก็ตั้งรหัสผ่าน นะครับ รหัสผ่านนี้ถ้าเราเคยตั้งแล้วจำไม่ได้ เราสามารถเปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับ พิมพ์ตัวใหม่ทั้ง2ช่องเข้าไปเลย มันก็จะเปลี่ยนรหัสให้ นะครับเนี่ย ก็เปลี่ยนรหัสให้เรียบร้อย นะครับ จากนั้นตรงคำว่า Facebook นะครับ ให้เราทำการกดเชื่อมต่อซะนะครับ ให้เชื่อมต่อกับ Facebook จากนั้นนะครับให้ท่านเลื่อนลงมาคำว่าแชทครับทีนี้ มันจะมีคำว่าสำรองข้อมูลเห็นไหมกดเข้าไปตรงนี้ครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการ กดสำรองข้อมูลครับ ซึ่งมันจะส่งข้อมูลประวัติการแชทของ LINE เนี่ยไปที่เมลที่เราใส่ใน LINE ไว้นะครับ เนี่ยมันจะให้เรากดยืนยันเพื่อการบันทึกข้อมูลนะครับ เราก็ส่งข้อมูลเลย ถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะครับ เราเข้าไลน์ใหม่ได้ แต่ว่าข้อมูลจะไม่กลับมานะ ถ้าเราทำแบบนี้เราสามารถดึงข้อมูลที่เราเคยบันทึกไว้กลับมาได้นะครับ ประวัติการแชททุกอย่างก็จะกลับมาหมด ทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าไลน์เครื่องใหม่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้า Facebook ก่อนนะ เพื่อให้เวลาเข้าไลน์เราสามารถเชื่อมต่อกับ Facebook ได้เลยนะครับ ก็ทำการติดตั้ง Facebook แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ Facebook นี่เราใส่หลายเครื่องได้นะครับ มันจะไม่เหมือน Line นะ Line ใส่ได้แค่ครั้งเครื่องเดียวนะครับ แต่ Facebook เนี่ยเข้ากี่เครื่องก็ได้ หลังจากเราใส่เสร็จเราก็มากลับมาที่ Line เดิมครับทีนี้มาที่ Line เครื่องใหม่ จากนั้นนะครับเราจะทำการเข้าสู่ระบบ เสร็จแล้วให้เรากดคำว่าเข้าสู่ระบบด้วย Facebook นะครับ จะสังเกตว่าเราเข้าได้เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไปกดเชื่อมต่อตอนที่ใน LINE เครื่องเก่าเห็นไหม พอเราเข้ามาปุ๊บ มันจะถามว่าคุณต้องการเข้าสู่ระบบไหมเราก็กดครับ มันจะดึงบัญชีไลน์เดิมกลับมาเห็นไหมทำให้เราเข้าได้ง่ายเลยนะครับ จากนั้นก็เรียกคืนข้อมูลครับ เรียกคืนข้อมูลดึงยังไง ก็ดูจากเมลครับเนี่ยเห็นไหมมันจะดึงเมลเดิมกลับมานะครับ ดึงข้อมูลจากเมลเดิมกลับมา เราก็ทำการติ๊กเมลนะครับ จากนั้นก็ทำการเรียกคืนข้อมูลตัวนี้ หลังจากเรียกคืนข้อมูลเสร็จนะครับ ข้อมูลในไลน์เก่าทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพวกประวัติการแชททุกอย่างนะ จะกลับมาหมดเลยนะครับ เพราะว่าตอนที่ก่อนที่เราจะย้ายเนี่ย เราสำรองข้อมูลก่อนแล้วใช่ไหมตอนนี้ก็รอครับ รอให้มันทำการดึงข้อมูลกลับมาทั้งหมด หลังจากเราเข้าไลน์เครื่องใหม่เสร็จเครื่องเก่าจะเด้งออกเลยนะครับ หรือถ้าไม่เด้งเนี่ย เราก็จะเห็นแค่ประวัติอันเก่านะ แต่ว่าเราจะใช้งานไม่ได้นะครับ ตอนนี้ไลน์ใหม่เข้าได้แล้วเห็นไหมนะครับ ประวัติการแชททุกอย่างยังอยู่เห็นไหมครับ เนี่ยยังอยู่ครบทุกอย่างเลย ทีนี้ดูอันเก่านะ ลองเข้าใหม่ครับ ลองปิดออกแล้วเข้าใหม่ บางเครื่องจะเด้งออกทันทีเลยนะครับ แต่บางเครื่องก็อาจจะยังดูได้นะ แต่ว่าเราทำอะไรไม่ได้ละเห็นไหมเนี่ยครับ มันจะเด้งออกแบบนี้ โอเค หลังจากเราย้ายไลน์เสร็จนะครับ เข้า Facebook เข้าไลน์ในเครื่องใหม่เสร็จ ต่อไปเราจะทำการย้ายข้อมูลจากเครื่องเก่ามาเครื่องใหม่ทั้งหมดเลยครับทีนี้ ให้ท่านไปที่ Google Play นะ หรือ Play Store นะครับ ไปโหลดแอปที่มีชื่อว่า Easy Share มานะครับแอปนี้นะครับ ให้ทำการดาวน์โหลดแล้วติดตั้งใส่ทั้ง2เครื่องเลยนะครับ ทั้งเครื่องเก่าและเครื่องใหม่นะติดตั้งทั้ง2เครื่องเลย เพราะว่าแอปนี้มันจะสามารถโคลนมือถือได้นะครับ ก็คือโคลนข้อมูลนั่นเองนะครับ แต่ว่าพวกบัญชีธนาคารหรือแอปเกี่ยวกับแอปไหนก็แล้วแต่ที่ลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ มันจะไม่สามารถโคลนได้นะ ถ้าโคลนไปก็เป็นลักษณะไฟล์ติดตั้งนะครับ ทีนี้เรามาดูเครื่องใหม่ครับ หลังจากโหลดแอปเสร็จก็ทำการกดเปิดเลย ให้ทำการกดติ๊กเพื่อยอมรับทั้งหมดนะ บางท่านบอกว่าข้อมูลเราจะโดนแอปมันดูดไปไหมแอปพวกนี้เป็นแอปที่ผ่านจาก Play Store แล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลนะ หลังจากเราทำเสร็จเราสามารถลบทิ้งได้เลยนะครับ พอเข้ามาหน้านี้ให้เราเลือกคำว่าโคลนโทรศัพท์นะครับ มันจะมีให้เลือกเครื่องเก่าเครื่องใหม่ใช่ไหม ให้เราเลือกตัวนี้เป็นเครื่องใหม่นะครับ เลือกเครื่องใหม่นะครับเลือกเครื่องใหม่เข้าไป เสร็จแล้วมันจะมีเลือก Android กับ iPhone ให้เลือกเป็น Android ครับ เพราะว่าตัวนี้ Samsung มันเป็น Android ใช่ไหม เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราทำการกดเปิด นะครับ กดเปิด ข้อตกลงพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับกดเปิดยอมรับทั้งหมด ก็เลือกขณะใช้แอปอะไรทุกอย่างต้องกดอนุญาตทั้งหมดนะ เสร็จแล้วจะขึ้นลักษณะการสแกนแบบนี้ครับ ต่อมามาดูเครื่องเก่าครับทีนี้ เครื่องเก่าก็เหมือนกันครับ เปิดขึ้นมา แต่ว่ามือถือเครื่องเก่าเนี่ยเราจะต้องเลือกเป็นเครื่องเก่านะครับ ในตอนตั้งค่าเนี่ยโคลนโทรศัพท์เหมือนกันนะครับ เลือกโคลนโทรศัพท์เหมือนกัน เสร็จแล้วให้เลือกเป็นเครื่องเก่าครับ จากนั้นก็กดอนุญาตครับ อนุญาตทั้งหมดเลย ตัวไหนที่มันให้อนุญาตต้องกดอนุญาตนะครับ เนี่ยอนุญาตไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วมันจะสร้าง QR code ขึ้นมา ก็เอาเครื่องใหม่นะครับ ไปสแกน QR code ทีนี้ เนี่ยครับ เสร็จแล้วมันจะทำการเชื่อมต่อกันครับ ก็ต้องกดเชื่อมต่อครับทีนี้ กดเชื่อมต่อเข้าไป โอเค จากนั้นมันจะขึ้นแบบนี้ครับ ก็กด เครื่องใหม่เห็นไหมขึ้นตรงนี้ขออนุญาตสิทธิ์นะครับ ให้เราเปิดอนุญาตสิทธิ์นะครับ ไปที่แอป Easy Share ตัวนี้อนุญาต กดย้อนกลับมานะครับตัวไหนอนุญาตต้องอนุญาตทั้งหมดนะ โอเค ไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย ตอนนี้มันจะรีดว่า เราสามารถโคลนอะไรได้บ้างนะครับ มันจะขึ้นให้ดูแบบนี้เลย จากนั้นก็กดโคลนข้อมูลครับ เครื่องใหม่ก็ต้องอนุญาตเหมือนกัน นะครับ อนุญาตแอป Easy Share ให้มันสามารถโคลนข้อมูลได้ ก็กดอนุญาตไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย สังเกตครับทีนี้ ตอนนี้ตัวแอปก็จะทำการเริ่มส่งข้อมูลนะ หลังจากเราอนุญาตหมดนะครับ เนี่ยกด Easy Share ตัวนี้เพื่อยอมรับ โอเค เห็นไหมตอนนี้ข้อมูลจะเริ่มวิ่งแล้วครับ สังเกตที่เครื่องเก่านะ เห็นไหม นะครับ เครื่องใหม่ก็จะวิ่งเหมือนกัน ในขั้นตอนนี้เราก็ปล่อยมือถือเลยนะครับ ปล่อยให้มันทำงานจนเสร็จนะ เราสังเกตได้ว่ามันจะมีประวัติอะไรบ้างนะครับ ดูจากพวกนี้เห็นไหม นะครับ ว่ารายชื่อก็คือเบอร์โทรนะครับ มีเท่าไหร่มันจะส่งไปหมดเลยนะครับ พวก ประวัติการโทรอะไรทุกอย่างกิจกรรมต่างๆ หรือรูปภาพวิดีโอที่อยู่ในเครื่องเก่าเนี่ย จะถูกถ่ายโอนมานะครับ ถูกโคลนมา การโคลนคือการคัดลอกนะครับ คือการ Copy นั่นเอง โคลนเนี่ยเขาเรียกว่าโคลนนิ่งนะ ดังนั้นข้อมูลในเครื่องเก่าจะไม่หายนะครับ ถ้าเราอยากให้มันหายเราก็ต้องเข้าไปล้างเครื่องนะครับ ถ้าเราอยากให้คนอื่นใช้ต่อนะ ก็คือการโคลนเนี่ยก็คือการ Copy มา ข้อมูลในเครื่องเก่าจะไม่หาย บางท่านกังวลว่าถ้าทำแล้วข้อมูลในเครื่องเก่าหายไหมไม่หายครับ ไม่หาย 1,000,000% นะครับ เพราะว่ามันเป็นการโคลนมา ตอนนี้ก็รอให้มันจนเสร็จนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไว้ตอนที่มันเสร็จแล้วนะ จะได้เห็นว่าเวลาเราโคลนเสร็จมันจะขึ้นยังไงนะครับ โอเค ตอนนี้เครื่องเก่าขึ้นเครื่องหมายถูกก็คือเสร็จแล้วนะครับ แต่สังเกตว่าเครื่องเก่ายังเครื่องใหม่ยังขึ้น 99% อยู่เลยเห็นไหม อันนี้เราก็ต้องรอนะครับ รอให้มันทำงานจนเสร็จ นะครับ เพราะว่าข้อมูลมันวิ่งผ่านอากาศเนาะ แต่ว่าเร็วนะ การส่งข้อมูลแบบนี้ถือว่าเร็วมากนะครับ ตอนนี้ก็รอครับ โอเค มันเหลือแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะ ผมจะตัดไปเลยนะครับ ไม่งั้นมันจะนาน หลังจากเราทำการโคลนเสร็จเรามาดูนะครับ เนี่ย พวกประวัติรายชื่อนะครับ รายชื่อนี่ในเครื่องนี้ยังไม่มีซิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันหลังจากที่เราโคลนมาเสร็จนะครับ สิ่งที่ได้มาอันแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายชื่อก่อนนะครับ รายชื่อจากเครื่องเก่าเห็นไหมเนี่ยครับ มาทั้งหมดเลยนะครับ รายชื่อจะมาทั้งหมดนะครับ พวกประวัติทุกอย่างรูปภาพนะครับ มาทั้งหมดนะ ยกเว้นแอปนะครับ แอปเราต้องทำการโหลดใหม่แล้วทำการลงชื่อเข้าใช้งานใหม่นะครับ เพราะว่าแอปเนี่ยมันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลใช่ไหม หลังจากเราโคลนเสร็จเราก็ทำการลบแอป Easy Share ตัวนี้ทิ้งไปเลยนะครับ เพราะว่าหมดประโยชน์ไปละ โอเค ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับท่านไหนที่มาเยี่ยมชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ